สามวิธีลัด สำเร็จทันใจ รวยทันใจ นะคะ เอาให้ได้เอาให้รวยนะ คิดค่ะ คิดถึงสิ่งที่เราอยากเป็น อยากเป็นคนที่โชคดีถูกลอตเตอรี่ คิดว่าตัวเองถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่ คิดให้เห็นภาพตัวเอง ยิ้มถือลอตเตอรี่ หรือว่ายิ้มได้รับเงินว่าถูกลอตเตอรี่ ได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียงมีคนชื่นชมยินดีกับเราว่าเราถูกรางวัล แล้วเราก็ตอบคุยกันในเรื่องของการถูกรางวัลนะคะ พูดนะ คิดแล้วพูดนะคะ คิดแล้วพูด คิดแล้วพูด ตื่นเช้ามาให้ซ้อมความสำเร็จ ให้นึกถึงภาพความสุขความสำเร็จของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ สองก็คือภาพนะคะ ภาพ ที่เราอยากให้มันเกิด ภาพของวันพรุ่งนี้ หรือสิ่งที่เป็นอนาคต นะคะ เอามาไว้ตรงนี้เลย เอามาไว้ตอนนี้เลย ว่าฉันโชคดีฉันถูกรางวัล ฉันโชคดีฉันถูกรางวัลใหญ่ๆ ฉันโชคดีได้หลัก ได้เงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านจากธุรกิจการงาน ฉันโชคดีฉันได้รับ ได้รับโชคลาภลอยบ่อยๆ โชคดีจากการถูกรางวัล โชคดีจากถูกสคส สลากออมสินอะไรแบบนี้ คนไหนที่แบบว่าลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ โชคดีแบบว่าเทรด ฟอเร็กซ์ ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็พูดไป <laughs> นะคะ อารมณ์ดีค่ะ ตื่นเช้ามาทำนะ ตื่นเช้ามาทำ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันนะ ซ้อมเอาความจริง เอาความรู้สึกที่เป็นในอนาคตน่ะ มาณเวลานี้ แล้วก็ตอนนี้เลยนะคะ ทำ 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 ช่วงจังหวะเวลาเช้าๆนะ ตื่นขึ้นมาคือเป็นเศรษฐีอะ ตื่นขึ้นมาตัดสินใจรวย ตื่นขึ้นมาตัดสินใจว่าเป็นคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งอะนะคะ ซ้อมไปค่ะนะคะ รางวัลไหนก็ได้ เอาไปก่อน <laughs> รางวัลไหนก็ได้เอาไปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็ได้ได้ไปเรื่อยๆ ได้ไปเรื่อยๆ ก็ยังมีเงินต่อยอดบุญใช่ไหมนะ หรือว่าบางท่านเนี่ยฝึกฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปบ่อยๆ พลังได้พลังเต็ม ก็ถูกรางวัลเลยก็ได้นะ นะ ลองทำดูนะ อ่ะ สามก็คือการกระทำของเราในแต่ละวันนะคะ คือปัจจุบันที่เราทำอยู่ ฝึกจิตสั่งจิตพูดคิด เขียนภาพออกมาดูภาพบ่อยๆ เขียนภาพออกมาดูภาพบ่อยๆ ฟัง ฟังคลื่นเสียงเงินเงินทองทองบ่อยๆ ฟังคลื่นเสียงสิ่งดีๆบ่อยๆ แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากนะคะ อยู่กับตัวเองให้มากเพื่อ เพื่อความร่ำรวย เพื่อความโชคดี แล้วก็ เขียนมันออกมาเลยค่ะ เขียนมันออกมาทุกเช้าทุกเช้า พอคุณพูดเสร็จหน้ากระจกพูดเสร็จซ้อมความสำเร็จเสร็จคุณเขียนมันออกมาเลย เล่าเรื่องที่คุณถูกรางวัล เล่าเรื่องที่คุณโชคดีในวันนั้น ณวันนั้นเลย ให้ได้ ให้รวย ให้โชคดี ให้ปังปังอะ ทำได้ ทำได้แน่นอน